เจริญพรศรัทธาญาติโยม แล้วก็สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม ในคลิปนี้ก็อยู่ที่วัดภูหินสอ ตำบลเหล่าไฮงาม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็จะนำพระเวียดนามมาปฏิบัติที่วัดภูหินสอแห่งนี้ เป็นสถานที่สงบสงัด แล้วก็เหมาะในหน้าฝน มีดาน มีพลานหิน ก็จะมาปฏิบัติภาวนา 3 วัน วันอังคาร เป็นว่าวันมาวันแรกก็จะเริ่มปฏิบัติ กลับวันศุกร์ ช่วง 3 วัน 3 วันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถึงวันศุกร์ ก็ไม่ สำหรับอาตมาเอง สำหรับอาตมาเองก็จะไม่ฉันภัตตาหาร 3 วัน ฉันแต่น้ำนี่แหละ วันละ 3 หรือ 4 ขวดนี่แหละ ฉันน้ำนี่ <laughs> ฉันน้ำแค่นี้แหละ นี่แหละ ฉันแค่น้ำ น้ำนี่แหละ 3 วัน ไม่ฉันภัตตาหาร ไม่ฉันเช้า แล้วก็ฉันเฉพาะน้ำ แล้วก็มีน้ำเปล่า แค่นั้นแหละ อยู่ได้ 7 วันนี่อยู่สบาย ร่างกายยังแข็งแรง ทำไมถึงไม่ฉัน เพราะว่ามันเดินไปบิณฑบาตไกล แล้วก็เดินไม่ค่อยได้ด้วย โรคประจำตัว โรคเกาต์มันกำเริบนะ แต่ร่างสุขภาพมันแข็งแรงดี แต่เป็นโรคเกาต์ ปวดตามข้อเท้าเท่านั้นนะ อยู่ปฏิบัติมาภาวนา สถานที่แห่งนี้ก็มีดาน มีดานหิน พลานหิน โอ้ สวยงามมากเลยนะ ก็พาคณะพระเวียดนามมา สำหรับท่านใดอยากจะลงไปบิณฑบาต ฉันก็ไปกับหลวงตาองค์หนึ่งไปบิณฑบาต ไปกลับก็ประมาณ 5 กิโลเศษๆ นะ ไปกลับนะ 5 กิโลเศษๆ นะ เดินไปบิณฑบาตไปกลับ 5 กิโลเศษๆ สำหรับองค์ไหนที่ไม่อยากจะลงไปรับบิณฑบาต ก็เตรียมมาม่า เตรียมมาม่ากับปลากระป๋องมาไว้ <laughs> ให้ท่านฉัน แล้วก็ไม่ต้องลงไปก็ได้ แค่ 3 วันอยู่ปฏิบัติมาทำความภาคความเพียร เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนภูมิทัศน์ อากาศมันตรงนี้มันเรียกว่าเหมาะสำหรับหน้าฝน ถ้าหน้าร้อนหน้าหนาวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าร้อนมันจะร้อน จะร้อนมากนะ อากาศแบบนี้ แล้วก็ถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็อากาศจะหนาวเยือกเย็น ลมมันจะมาหลายทิศหลายทางนะ แต่หน้าฝนนี่เหมาะมากเลย วัดภูหินสอนะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสเป็นวันแรก มาถึงก็ประมาณ มาถึงนี่ก็ประมาณก่อนเที่ยงนี่แหละ ประมาณ 5 โมง 5 โมงเช้า มาถึงนี่ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆ นะ วันพรุ่งนี้ก็เริ่มปฏิบัติ ของใครของมัน อยู่ภาวนาสมาธิ เจริญสมาธิภาวนาอยู่สงบสงัดกันเนาะ เป็นรมณียสถานที่สงบระงัด สงัดมากนะ สำหรับอาตมาเอง ถ้าฉันน้ำขวดอย่างนี้ 7 วันนี่อยู่ได้สบาย เคย 7 วันนี่อยู่ได้สบายเลยนะ แล้วก็มีน้ำประมาณนี้ 7 วันนี่อยู่ได้สบาย เรามีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำผลไม้ แค่นี้แหละ โอวัลตินนมเนยไม่ต้อง <laughs> อยู่ 3 วันถึง 7 วันนี่อยู่ได้สบาย วันนี้ก็ขออำนวยอวยพรกับทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ก็ขอให้ความสุขสวัสดี จงมีแก่ทุกคนทุกท่าน ขออำนาจบุญกุศลจงปกปักรักษาให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม จงมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย สาธุ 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 ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ